ที่ประเทศบราซิลได้เห็นประชาชนจำนวนมากในหลายเมืองใหญ่อย่างเซาเปาโลและริโอเดจาเนโรออกมาประท้วงตามท้องถนนและเรียกร้องให้มีการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีจาอีโบลโซนาโรที่ไปรวมตัวกันทำลายและก่อเหตุความรุนแรงที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ประชาชนชาวบราซิลหลายพันคนพร้อมป้ายสนับสนุนประชาธิปไตยรวมตัวกันที่เปาลิสตาอเวนูในเซาเปาโลและจัตุรัสซีเนลันเดียในริโอเดจาเนโรเพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านการก่อเหตุจลาจล กรณีการบุกทำเนียบประธานาธิบดีอาคารรัฐสภาและศาลสูงสุดของบราซิลโดยกลุ่มผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีจาอีโบโซนาโรที่ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผู้คนที่รวมตัวประท้วงในหลายเมืองของบราซิลเรียกร้องให้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ก่อเหตุและไม่ให้มีการอภัยโทษ
Essas pessoas têm que ser punidas, os mandantes têm que ser punidos, os que estão dando dinheiro têm que ser punidos, porque o Brasil é muito maior do que aquilo que eles mostraram lá ontem. Aquele povo não representa o Brasil. A gente representa o Brasil.
การก่อเหตุจลาจลครั้งนี้นับว่ารุนแรงที่สุดตั้งแต่บราซิลเปลี่ยนการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตย ประธานาธิบดีลูลาประกาศนำตัวผู้ก่อเหตุจลาจลและผู้เกี่ยวข้องมาลงโทษ ขณะนี้มีผู้ถูกจับกุมราว 1,500 คน ซึ่งประธานาธิบดีลูลาระบุว่าผู้ถูกจับกุมจะอยู่ในการคุมขังจนกว่าการพิจารณาคดีสิ้นสุด ขณะเดียวกันได้ประณามอดีตประธานาธิบดีจาอีโบโซนาโรว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังจุดกระแสการก่อเหตุจลาจลในกลุ่มผู้สนับสนุนด้วยคำกล่าวอ้างเรื่องการโกงการเลือกตั้งที่ไม่มีหลักฐาน ประธานาธิบดีจาอีโบโซนาโรเดินทางไปยังรัฐฟลอริดาของสหรัฐเมื่อวันที่ 30 ธันวาคมปีที่แล้ว ณ เวลานั้นเขายังดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศและใช้วีซ่าเจ้าหน้าที่ระดับสูง ล่าสุดได้เปิดเผยภาพของตัวเองในโรงพยาบาลที่เมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดา โดยระบุว่ามีอาการปวดท้องจากกรณีที่เขาถูกแทงระหว่างหาเสียงเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ที่ผ่านมาโบโซนาโรต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยครั้ง แต่ครอบครัวระบุว่าอาการไม่รุนแรง ขณะเดียวกันเริ่มมีเสียงเรียกร้องจากสมาชิกสภาคองเกรสพรรคเดโมแครตให้พิจารณาถอนวีซ่าของอดีตผู้นำบราซิลเนื่องจากกังวลว่าอดีตผู้นำบราซิลจะใช้ฟลอริดาเป็นฐานในการเคลื่อนไหวทางการเมือง